เอาละเอาละทุกคนยืนให้ดีๆล่ะเดี๋ยวพี่เสี่ยวเยี่ยนจือจะเล่นกลให้ดูเคยดูให้ดีนะ
อ๋อ ดีดีดี
ยืนให้ดีนะก่อนอื่นต้องมีผ้าหนึ่งผืน
ทำไงดี
ฮับ ได้ผ้าแล้วจากนั้นก็มัดมันไว้ด้วยกัน โอ้ แล้วไงต่อดีอะฮะ
ว้าวเก่งจังเลย ว้าว
ให้หมดฮ่า ฮ่าฮ่าหนุกไหม
สนุก
หนุกพี่สาวเก่งไหมจ๊ะ
เก่งมาก
ฮะ
เก่งจัง
เฮ้
มัน เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฮ่า ฮ่า ดีจังเลยเป็นไง
ว้า
ฮ่า
วเยี่ยมเลยอะเยอะแยะ
ยงจี ทำไมไม่ไปเรียนหนังสือในห้องเรียนมาเล่นอยู่ที่นี่ พวกเจ้าก็เหมือนกัน
ถวายพระพรฮองเฮา ถวายพระพรฮองเฮา
อาวุธลับอาวุธลับว้าย โอ้ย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 
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
แย่แล้วแย่แล้วไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เดี๋ยวเข้าเร็ว
เสี่ยวเยี่ยนจือฮองเฮา
เสด็จแม่แม่นมหยงเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ ยโอ้ ย โอ้ยแย่แล้วโอ้ย ห้องเฮาห้องเฮาเพคะโอ้ย องค์หญิงหวนจู เจ้าจะปองร้ายข้าใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่นี่เป็นมายากลเออข้ากับองค์ชายน้อยองค์หญิงน้อยกำลังเล่นสนุกกันอยู่กะว่าจะเล่นเสกของหลายอย่างให้เขาดูพวกท่านก็มาทำพังหมดเลย
ฮะ
พวกแม่มดโดนซะก็ดี
ห้องเฮา องค์หญิงหวนจูตรัสเหมือนเราไปทำลายการแสดงของนางทำให้นางอารมณ์เสีย อ๋อ หมายความว่าข้าควรจะขอโทษเจ้าใช่ไหม เจ้าจงใจหาเรื่องใช่ไหม จะกบฏหรือไงอะฮะ ฮะมีพยานหลักฐานพร้อมหมดคิดจะเถียงอีกเหรอ
นี่ข้าอธิบายชัดเจนแล้วจะเอายังไงอีกล่ะเฮ้ยนี่พวกเราเล่นกันอยู่ดีๆพวกท่านเดินบุ่มบ่ามเข้ามาเองนะ
โอ้
ดูสิดูสิพวกองค์ชายน้อยองค์หญิงน้อยโดนทำให้ตกใจหมดแล้วทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะฮะพวกท่านเห็นพวกเขาหัวเราะแล้วไม่มีความสุขกันหรือไงได้ยินเสียงหัวเราะพวกเขาท่านน่าจะดีใจถึงจะถูกสิ
还记得初相见。